จากที่ชาวบ้านและนักเรียนในพื้นที่ตำบลสร้างถ่อน้อย อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญทั้ง สิบสาม หมู่บ้าน ร่วมกันปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณป่าชุมชนบ้านสร้างถ่อใน และป่าชุมชนบ้านใหม่พัฒนา ตำบลสร้างถ่อน้อย อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ ที่ร่วมใจกันปลูกต้นไม้ด้วยจิตใจที่รักในผืนป่าของตนเอง นับเป็นเวลาที่ยาวนานที่ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลสร้างถ่อน้อย ร่วมกันรักษาผืนป่าดงใหญ่พื้นที่กว่า สองหมื่นห้าพัน ไร่ได้อย่างสมบูรณ์ เป็นการสืบสานรักษาต่อยอด พระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ครั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เสด็จทรงเยี่ยมพระสงฆ์นิกร แล้วพระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์ให้ทางจังหวัดอำนาจเจริญ จัดตั้งศูนย์ศิลปาชีพอำเภอหัวตะพาน และได้มีการพัฒนาป่าดงใหญ่อย่างยั่งยืน เพื่อให้ราษฎรในพื้นที่ได้รับประโยชน์จากป่าดงใหญ่และเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลสร้างถ่อน้อย และจิตอาสาทุกภาคส่วน ได้ร่วมจิตร่วมใจปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
สำหรับกิจกรรมมื้อนี้นะคะเป็นกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติเพื่อถวายเป็นอ่าเพื่อถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเฮานะคะครบรอบเจ็ดสิบสองพรรษานะคะก็ได้มีหน่วยงานต่างๆเพิ่นมาร่วมกิจกรรมที่สำคัญนะคะชุมชนถูกหลังคาเรือนของบ้านสังไร่หมู่ที่สิบสามมีส่วนร่วมเกิดจากจิตใต้สำนึกของชาวตำบลสังทองน้อยนะคะที่เฮาได้รับพระราชสาวนีจากสมเด็จพระพันปีหลวงนะคะเพิ่นได้เสด็จมาในเข้าปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะคะเพิ่นมาให้พระราชสาวนีนะคะแล้วก็มามอบธงนะคะธงสามเสียนนะคะเป็นการดูแลรักษาป่าที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดนะคะถือว่าที่สุดดังนั้นแล้วชาวตำบลสังทองน้อยนะคะมีจิตใต้สำนึกนะคะจึงได้ซอยกันดูแลรักษาป่าชุมชนให้เกิดขึ้นในช่วงฤดูแล้งนะคะหมู่เฮาก็พากันไปเฮ็ดแนวกันไฟนะคะเพื่อป้องกันไฟป่านะคะหลังจากนั้นแล้วนะคะคณะกรรมการทุกคนที่อยู่ในนี้นะคะพากันไปอยู่เว้นลาดตระเวนนะคะในการป้องกันไฟป่าเก้าสิบสองมือนะคะในช่วงมีนาเมษาและพฤษภานะคะเพื่ออ่าสอดแนมบ่ให้ผู้ใดมาทำลายลักลอบเผาป่าของเฮาค่ะหลังจากนั้นแล้วนะคะในช่วงฤดูฝนพวกเฮาก็จะปลูกป่าเสริมนะคะซึ่งปลูกทุกปีนะคะปีนี้ก็ถือว่าอ่าเป็นปีที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกปีเพราะว่าปีนี้เฮาได้ปลูกถวายในหลวงของเฮาค่ะ
ด้วยจิตสำนึกในการรักผืนป่าของชาวบ้านในพื้นที่ตำบลสร้างถ่อน้อย มีการป้องกันรักษาป่า และมีการปลูกป่าทดแทนเป็นประจำทุกปี ทำให้ป่ามีความอุดมสมบูรณ์ จนนำมาสู่การทำโครงการคาร์บอนเครดิต
ในการรักษาป่าของสมาชิกทั้งรวมทั้งชาวบ้าน ก็เกิดก่อเกิดผลประโยชน์นะครับ ความสมบูรณ์ของป่าไม้ ดูแลความปลอดภัยของป่าไม้ไม่ให้บุคคลภายนอกเข้ามารบกวนหรือมาแผ้วถาง เป็นป่าในชุมชนของเรานะครับ เป็นป่าที่สมบูรณ์ ก็เลยได้เกิดเป็นโครงการคาร์บอนเครดิตขึ้นมานะครับ โดยทางโครงการแม่ฟ้าหลวงนะครับ ได้เล็งเห็นว่า ป่าของบ้านสร้างถ่อในหมู่ สิบสาม เนี่ย มีความอุดมสมบูรณ์ ในการที่จะปลูก เสริมหรือว่าสร้างเป็นคาร์บอนเครดิตได้ ก็เลยมีโครงการมาสนับสนุนให้พวกเรา ได้ดูแลรักษาสืบไปนะครับ โดยกิจกรรมหลักๆก็คือ ให้ดูแลรักษาป่าปลูกป่าเพิ่มเติม แล้วก็จัดเวรยามดูแลต้นไม้นะครับ แล้วก็ทำทางกันไฟป้องกันอัคคีภัยที่เกิดขึ้นหน้าแล้งนะครับ
ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลสร้างถ่อน้อยทั้ง สิบสาม หมู่บ้าน จะมีการทำงานร่วมกันในการป้องกันรักษาป่าดงใหญ่ และมีการใช้ประโยชน์จากป่าร่วมกัน
ในการดูแลรักษาป่า ชุมชน ครับก็โดย มีองค์การบริหารส่วนตำบลสังทน้อย พร้อมครับเพิ่นก็ได้จัด มีรสทป มาเฝ้าดูแล ป่าชุมชนถึงสิบสามหมู่ครับเพิ่นก็แบ่งออกเป็นโซนครับบัดนี้มีกรรมการ คณะกรรมการป่าชุมชน ในการเฝ้าดูแลครับแล้วก็มีการจัด เข้าเวรดูแลรักษา เวลา ไฟมาหอดย่ำ เบิดย่ำฝนครับก็สิมาเฮ็ดแนวกันไฟป่าแล้วป่านี่ก็สิมี หม่องห้ามครับหม่องห้ามตัด แล้วก็มีหม่องใส่สอยได้ ครับนี่ก็ชุมชนอยู่กับป่าแล้วก็ เอาสามารถเอาไปใส่สอยได้แล้วก็อนุรักษ์น้ำครับแล้วก็ปลูกเสริมพร้อมครับ
ค่ะสำหรับป่าดงใหญ่ของเฮาแห่งนี้นะคะเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะคะมีพืชพันธุ์ธัญญาหารถือว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของชุมชนของเฮานะคะบ่ว่าสิเป็นเห็ดเป็นสัตว์ป่าที่เฮาหากินได้นะคะแต่ว่าสัตว์สงวนเฮาบ่ให้เก็บเด้นะคะมีพืชพันธุ์ธัญญาหารมีสมุนไพรนะคะก็คือเจ้าใช้ชีวิตในป่าเจ้าสามารถสิดำรงชีพได้เลยโดยที่บ่มีรายจ่ายค่ะ
ผืนป่าดงใหญ่แห่งนี้สร้างประโยชน์ให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลสร้างถ่อน้อย และพื้นที่ใกล้เคียงได้เป็นอย่างดี เป็นแหล่งอาหารชั้นดี สร้างความสมดุลทางธรรมชาติ สร้างอากาศที่ดีให้ชุมชน และประชาชนในพื้นที่ก็รักและหวงแหนป่าแห่งนี้เช่นกัน มีการส่งต่อการดูแลรักษาป่าจากรุ่นสู่รุ่น ให้มีการรักและหวงแหนผืนป่า เป็นการสืบสาน รักษา ต่อยอด รักษาผืนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ให้คงอยู่สืบไป